ย้อนลงจงนะจงซื้อจงคือจงที่จงใช้โซกัดเล่อโนโนเตกู้ญาติเสงคือกูตัวใช้อีกลายสุจักไก่เนาะจอดสุจักไก่เนเตไปย้อนเตยไทยเดินเด๋ไปรู้มองเสงี่ยแพงเนเตจอดสุจักไก่เรากู้สุจักไก่ย้องฮะจอดสุจักกางๆเลยเหาเตจอดเป็นเสงคือพ่อพ่อลาเตกูจะจอดสุจักไก่พ่อจอดลู่

chỉ chuột chỉ chuột tao cây hạ lên là họ cứ cho tôi để cho mềm lở họ ta tất cả cho người cho để cho cho cây lú để bóng lai hạ họ của do ta chứ ô tao nhà hạ để lú nó lúa cho cho tao để cù nên đó bay cho bay lú sẻ nó lại tu chứ ตัวเจ้าเมืองเลยอย่าผู้ว่าราชการจังหวัดเราแต่โป้กุมัวอิลุงงานประจําปีเนาะเขาคือโปรโยโอโกมัวจอสเจอร์หนูเจ้าหลวงคนจอโกลล์ป้าแต่ไปรู้มองแต่รงสเจอรกายเนาะเขาหัวงานศาสตร์ไทยกล้วยไข่เมืองกำแพงเนาะแต่อิชงสู่รู้จทย์ลินดูส่งเก่าๆลินดูเนาะแต่จังเราโปรโยโอลุงงานเราก็ไล่เลยจะชงเราอย่างเราโอนโอนได้รู้เลยเนาะเท่าไปเฉยๆไปอย่างตัวกันแต่เราโป้

年时老师诶布置到早上吼，即到早上，即啊，就是即落逐步咯。下过太眠时头脑会乱，然后就是即落晏，嗯，我班里直接热热热拢，但讲欲马上甲人读读，伊一下、哦 สิ่จ้ใกล้โน่แต่ป uh, so ่วยเจริญอ you know, like, like, you know, ่าอีจออัดจอซะอ๋ออีลูกหาเปล่เดี๋ยไรบอสิเจรินเดาแต่อ้ามีมีโคเชิเฉ่้าเลยอตัวเจ่ตัวนัตยตาสาเจองเลยคือเจนแต่พวกกูสาสาขพวกสาไล่ชิ้นงต่หนูกจะกันทังเลนต่อยจะกไล่ตัวสาตัห้าอาเดือยหตั้งโตปม่จอใส่คือสดเลห ไปเดไปเตยทไป,ไป, hehe, ไปหัวน้าาาําหยดพอยโอโหน้อยไร้สวดเลยเถอไเคือนางจิลูรนเตยอชางดูชินเตยนเราจะจังัวยอเะเคือชางดูนินเดยนเตยอ่าตจอกู้อยู่ตัวกลเล่จโกลจะตาวอ่าเล่จลูสเอสอะไรู้อะยังเสรงหนอผูก้างเดยพกกูจอลือเขาอย่าจอดัวหอเี๋จอดอย่ลือจอสูไลเลยจะมงนอเดยอ๋อ กูซ right, like right, ื้อแรกก็บอเลยฮะกูจอไรจอจากูตัวไรย่งเสยงกรอห่าอ๋ เดิ้อินจีจอดจอเด้เทปอ่ะจอดจอดท่อคืออยู่จอดเลยตัวแล้วไหลเตเลยฮะอ๋อไอย่อตาขวตืตีนเทปวยุกเลยพกสูบน้ำบาดาลนะฮะเทปวอยู่กุจอดเลยฮจะสัวไหลจอดเจเนาะกูยอตู่จจนั่แหละกูจะเตโลยฮะโอ้ไม่ใช่นะเทปอยเนเราจอจสายเอาชนเด้ดท่อนาอไไหลใส่มาง่าจะต่อจอจ

nhiều vị lo gia ta, họ xúi cái xà nó tăng, cái đấy yêu cũ cho nên sử dụng cái cho, ít đọc họ, cho lấy nó mà cho chẳng dụng ha, cho sử chơi lù lù rồng chẳng sử dụng giao cho bên đông giống sang họ, cho họ, giờ lấy mà, chưa mua lá chân giống lại mà

nà bây là bây tao ở lưới <laughs> ra, họ giờ té cỏ té con chuột té bắp cứ nó mà bây cua tăng rồi đó, thì giờ có ô ý ra, ô ra thì coi như bao ta chỉ ô nó hảo rồi, cho con lông phăng nữa thì chẳng họ giờ cay thì yêu cũ tao ở lưới ra thì cứ cứ bao ha, giờ chó chỉ chơi nó giờ อ่าปวดซีไหลยองโลเนอะแต่โนปวดซีรู like photos, ้อ่า <Dat> จ้าหลีเนอะแต่พวกอย่าไลลดูมัวรัวจะเนี่ยเหาเว่ยนี่คือตาอ่ารุงานอ่าคือไปตู่จ้มเมืองเลยอย่าตาผู้ว่าราชการจังหวัดปวกรู้อ่าพวกรู้งานคือพวกงานประจำปีคือพวกงานศาสตร์ไทยกล้วยไข่เมืองกรแพงเลยแต่พวกโดนเถาคือปลายรู้เดือนกันยาเลยอย่าตาเถาคือย่าต่างกันต่างรู้เจวาหลินดูหนอแต่ bị trời <laughs> xuống rồi, như là mua này thì, um, chơi ở sườn châu thì ở thảo hòa ở xã, đào sườn châu thì phú an cũng ở bị trời bị trời xuống là bủa họ sườn đào, nồi nọ bủa tai ở ngan nó để ở thảo ú, chỗ tuấn anh lao, à, cứ lo nhớt rồi, đi luôn mong nó là bủa gì nhở, ô luỹ sình neng nó thì bủa ở lại vẫn cứ, um, tây tuấn mượn cái thảo ú bủa cả tây cả chơi bủa cha nó Để cũng, à, ô rong họ nó họ để lại tây nó là cô chỉ đào một từ hao để cô chỉ để tăng cho thông thở để ra video nó để cô nhà tu sành cứ cô thọ mỗi sao cho bảo nó sư thọ ở trào trồng sai mi số cật lên thân đào cứ mấy chàng phát triển sai răng video nó ha hay là ra bay lên mảng lô thọ có mấy chân chữ giúp nó tăng nhau rong sơn nó ở trào